ร่วมแตกมุมข่าวโดย ริมภูการ์เด้นรีสอร์ท รีสอร์ทชีวภาพปลอดสารเคมี ผลิตภัณฑ์ชีวภาพกรีนลีฟ
กลับมาสู่ชั่วโมงข่าวรอบสัปดาห์ Weekly Round Up นะคะสำหรับช่วงนี้อย่างที่บอกไว้ว่าเราจะมาคุยกันในเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวค่ะ อันนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นผลที่ตามมาจากโครงการเนี่ยเขาบอกว่าชาวนาที่จังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยเขาเครียด ขายข้าวไม่ได้ตามราคาที่ตั้งเอาไว้เนี่ยไม่มีเงินใช้หนี้ก็เลยตัดสินใจค่ะ ผูกคอตายเพื่อหนีปัญหานะคะบอกว่าลูกชายเนี่ยบอกว่าจริงๆแล้วจะขายข้าวได้ในราคาตันละ
อืม อืมอืมอืม
7,000 บาท แต่ความเป็นจริงอะค่ะขายได้ 5,500 ที่ก็เลยเกิดความเครียดจนทำให้ถึงกับต้องคิดฆ่าตัวตายด้วยการผูกคอ
5,500เนี่ย ชาวนาขาดทุนแน่
ค่ะ
นะฮะ อย่าเอาราคาข้าวไทยไปเทียบกับข้าวเขมรราคา 4,000 นะเพราะว่าต้นทุนของเราแพงกว่า
อย่างนี้จะสะท้อนปัญหาโครงการรับจำนำข้าวได้ยังไงไหมคะเกิดปัญหาคนฆ่าตัวตายบ่อยมาก
คือ อย่างนี้ อันเนี้ยเขาไปขายข้าวนะไม่ได้ไปจำนำข้าว
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะโครงการรับจำนำตอนนี้อาจจะต้อง
ค่ะ
หยุดอยู่เปล่าไม่รู้ผมไม่รู้มันจบฤดูกาลอะไรเงี้ย
ค่ะ
เขาก็หวังว่า เขาคงจะขายข้าวได้สัก 7,000 กว่า 7,000 กว่าผมว่าชาวนาไม่ค่อยได้กำไรเท่าไหร่
อืม
แต่อาจจะไม่ขาดทุน
ค่ะ
นะเขาก็หวังอย่างนั้นนะยิ่งข้าวที่เขาไปขายนี่ก็ไม่กี่เกวียน ทำไมข้าวมันถึงราคาตก
ค่ะ
ในภาษาของการตลาดเนี่ยมันมีศัพท์อยู่
อืม
สองคำ demand กับ supply อุปสงค์กับอุปทาน ถ้าสินค้ามีมากในตลาดล้นเหลือ ตลาดจะเป็นของผู้ซื้อ
ค่ะ
นะ ถ้าสินค้ามีน้อย แต่ความต้องการผู้บริโภคมีเยอะ
ค่ะ
ตลาดจะเป็นของผู้ขาย
อืม
นะ ขณะนี้นะ เมืองไทยเนี่ยปกติเราผลิตข้าวขึ้นมาจำนวนหนึ่งทุกปีปริมาณเท่านี้นะ เรากินไม่หมดเราต้องเอาไปขาย นะ โครงการรับจำนำข้าวความผิดพลาดของมันก็คือ รัฐบาลไปเอาข้าวของชาวนาซื้อมาแล้วบอกว่าจำนำแล้วมาเก็บเอาไว้ตอนนี้บอกมีเป็น10 ล้านตันแต่จริงๆยังไม่รู้ว่ามีเท่าไหร่
ค่ะ อืม
ไอ้จำนวนข้าวที่มันบอกว่ามีอยู่เนี่ย นั่นคือ supply ปริมาณสินค้ามีมากล้น นะฮะทำให้ตลาดเป็นของผู้ซื้อ
อืม
ถ้าผมเป็นคนรับซื้อข้าวผมจะกล้าซื้อข้าวแพงเหรอ
ค่ะ
เพราะว่าข้าวมันอยู่ในสต็อกจมเลย ไม่รู้เท่าไหร่นะฮะผมซื้อไปผมก็ขาดทุนพ่อค้านะคนกลางนะ ทำอะไรก็ได้แต่ขาดทุนไม่ได้
อืม
เข้าใจไหมฮะเพราะฉะนั้นมันก็ไปลงที่ชาวนาผมเคยพูดเรื่องนี้กับคุณหลายเที่ยวตั้งแต่ต้นปี55คุณบอกคุณคอยดูนะเรื่องนี้น่าจะเป็นบาดแผลจากกันของประเทศนี้และคนที่จะรับเคราะห์กรรมหนักคือชาวนา
ค่ะ อืม ค่ะ
ไปกระดีกระดาว่าจะได้เกวียนละถนนตอนนี้ในที่สุดแล้วมันกลับมาหาคุณหมด
อืม
นะฮะ ถ้าสต็อกข้าวที่บอกมีเป็น10 ล้านตันเนี่ย10 กว่าล้านตันเนี่ย ไม่ถูกกำจัดให้หมดไป
ค่ะ
คำว่ากำจัดนี่หมายถึงขายก็ได้เอาไปทำอะไรก็ได้หรือแม้แต่ไปทิ้งทะเลไปเผาไปอะไรก็ได้ ปัญหาของชาวนาเรื่องราคาข้าวจะไม่มีทางจบ
เพราะว่าก็ยังมีการกระทบกับกลไกการตลาดของการขายข้าวอยู่ดี
เราไม่รู้
ค่ะ
นี่คือปัญหาที่สร้างขึ้นมาตอนนี้คุณจะเอาข้าวไปขายใครในเมื่อตลาดต่างประเทศก็เป็นของเวียดนามกับอินเดียไปหมดแล้ว
อืม ค่ะ
เขาไปแตะมือกันเขาซื้อเขา happy กันแล้วนะข้าวไทยคุณภาพตกต่ำลงและปริมาณเยอะขึ้น นะ ฤดูกาลใหม่ผลิตขึ้นมาของเก่ายังคาอยู่เต็มยุ้งเต็มฉางแล้วคุณจะทำยังไง demand supply ตัวนี้นะเป็นอมตะนิรันดร์กาลก็คือ มันเป็นความจริงเสมอในทุกสินค้าและบริการ
ค่ะ
คุณไปบิดเบือนกลไกคุณไปคิดอย่างง้นอย่างนี้นะ คุณผิดละแล้วคุณจะพลาดแล้วคุณจะแก้ลำบาก
อืม
นะฮะคุณเคยจำว่า ได้ไหมว่า ไข่มัน ถูกจนกระทั่ง คนเลี้ยงไก่ไข่ไก่ขาดทุนเขาทำไงเขาทำลายไข่ทิ้ง
ค่ะ อืม
นะ
อืม
เมื่อใดก็ตามที่ไข่มีน้อย
ค่ะ
ไปทำลายทิ้งจนเหลือนิดเดียวนี่นะ ความต้องการบริโภคไข่มีเยอะ ไข่จะแพงขึ้น
อืม
จริงๆแล้วในเรื่องการตลาดเนี่ยความสมดุลระหว่าง demand กับ supply มันจะต้องมีมันอยู่ นะฮะเราไม่รู้ว่า อีกกี่ปีกี่ชาติ ประเทศไทยถึงจะกลับมายืนเป็นเบอร์หนึ่งของโลกในเรื่องข้าวได้
อืม
คุณจะต้องไปแก้เรื่องคุณภาพข้าวอีกด้วย
ค่ะ
ขณะนี้เราปลูกข้าวด้อยคุณภาพเพราะเราคิดว่าข้าวอะไรมันก็ขายได้หมื่นกว่าบาทไอ้เนี่ยอันตรายมากๆนะฮะแล้วเครดิตข้าวของไทย ที่มีกับต่างชาติที่มีกับผู้บริโภคแม้แต่คนไทยเองยังกลัวกินข้าวไทย
ค่ะ
บางครั้งนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวรกรรมทั้งหมดเนี่ยไปตกที่ชาวนา
อืม อืม ค่ะ
หนี้สินเหล่านี้เนี่ยนะ เขาเป็นหนี้แค่ 5,000 50,000เนี่ยนะเรื่องใหญ่นะสำหรับชีวิตเขานะสำหรับคนมีเงิน 50,000 กินข้าวมื้อเดียวยังไม่พอเลยเป็นไปได้
ค่ะ
นะฮะ
ก็เป็นปัญหาที่เรียกว่าใหญ่แล้วก็ต้องรีบแก้ไขกันต่อไปนะในเรื่องของเกี่ยวกับชาวนาและก็ข้าวนะคะค่ะมาดูที่ข่าวต่างประเทศกันบ้างนะในรอบสัปดาห์ที่แล้วค่อนข้างเป็นข่าวที่คนให้ความสนใจมากเลยทีเดียวนะในเรื่องของเครื่องบินที่มาเลเซียแอร์ไลน์ค่ะเที่ยวบิน MH370 เนี่ยที่สูญหายไปนะหลังจากที่ข้อมูลล่าสุดค่ะพบว่ามีใครสักคนหนึ่งนะคะบนเครื่องบินเจตนาวางแผนทำให้เครื่องบินขาดการติดต่อแล้วก็สูญหายไปอย่างไร้ร่องรอยเลยนะคะโดยตอนนี้ก็มีการมุ่งหน้าที่จะสืบไปในเรื่องของลูกเรือแล้วก็ผู้โดยสารทุกคนบนเครื่องบินค่ะ
อือฮึ
อืม
เรื่องเครื่องบินมาเลเซียเนี่ยนะ
ค่ะ
เหมือนนิยายอะ
เหมือนในภาพยนตร์เลยนะคะ
ลึกลับ แล้วจะต้องเป็นภาพยนตร์ด้วยคุณเคยดูนะ
ค่ะ
มันมีข้อสันนิษฐาน3อย่างอันที่1เกิดอุบัติเหตุ
อืม
และตก
ค่ะ
ตกกลางทะเล นะฮะสอง ถูกจี้
ค่ะ
สามถูกขีปนาวุธ ระเบิดกลางอากาศ ทีนี้เวลามันผ่านมาเนี่ยเป็นอาทิตย์
ค่ะ
ถ้ามันเกิดอุบัติเหตุตกหรือถูกขีปนาวุธเนี่ยนะมันต้องเจอซาก
อืมใช่ค่ะ
มันเป็นไปไม่ได้มันออกจากฝั่งไปชั่วโมงเศษๆแล้วก็บินอยู่ใกล้ๆจะถึงเวียดนามตรงจะงอยของ แหลมตรงเนี้ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วอยู่ๆสัญญาณขาดหายไป แล้วมันก็หายไปเลย นะฮะ ตอนนี้นะเหลือกรณีเดียวซึ่งมาเลเซียออกมารับแล้วด้วย
ค่ะ
ว่า ถูกไฮแจ็คถูกจี้ โดยเทคโนโลยีชั้นสูง แล้วก็คนที่มีความรู้ความชำนาญเรื่องนี้
อืมเพราะว่าเครื่องบินทั้งลำเนี่ยหายไปจากเรดาร์ได้เลย
แต่ว่า ยังไม่ได้ระบุว่า ใครเป็นคนทำ
ค่ะ
โอ้โห มีข่าวล่ำลือมากมาย บอกว่าเป็น CIA เป็นอเมริกาเป็นไอโนนไอนี่
อืม
ยังนะครับ ยังไม่ชัดเจน
ค่ะ อืม
ยังไม่ชัดเจน แต่อันนี้ สิ่งที่ดีของมันอย่างหนึ่งก็คือว่า คนที่เป็นญาติของคนที่อยู่บนเครื่องบิน200กว่าคนเนี่ยยังมีความหวังว่า
ค่ะ
ญาติของเขาน่าจะยังมีชีวิตอยู่แต่ไม่รู้อยู่ที่ไหน
เมื่อไหร่ที่ยังไม่เจอซากเครื่องบินก็เอะอาจจะยังมีชีวิตอยู่
ยิ่งถ้าถูกจี้เนี่ยนะ
ค่ะ
ถูกจี้เนี่ยนะเขามีโอกาสรอด
อืม
เขามีโอกาสรอด สสารมันไม่สูญหายอ่ะมันอยู่ที่ไหนในระยะทางการบิน
ค่ะ
เขาบอกว่าเครื่องบินอันเนี้ยน้ำมันที่มันมีอยู่เนี่ย เขาสันนิษฐานว่ามันบินวกกลับ ข้าม แถวด้ามขวานของไทยข้ามไปฝั่งอันดามัน
อืม ค่ะ
นะฮะบางคนบอกว่าไปอยู่นิโคบาไปอยู่ซึ่งเป็นประเทศเกาะนะอยู่ทางใต้ของอินเดีย บางคนบอกมันอาจจะบินไปไกลถึง
ค่ะ
แถวคาซัคสถานอุซเบย์ไปถึงทางโน้นเลย เพราะระยะทางน้ำมันมันมีพอ ตอนนี้ยังไม่รู้อยู่ที่ไหน
อืม
ผมเองลึกๆเนี่ย ผมเชื่อว่า เทคโนโลยีชั้นสูง ของประเทศมหาอำนาจ3ประเทศ
ค่ะ
อเมริกา
อืม
จีน รัสเซีย สามารถ ตรวจจับได้ ว่าอยู่แถวไหน
ค่ะ
แต่เขายังไม่ได้แสดงปฏิกิริยาอะไรออกมา แล้วเรื่องนี้เป็นเรื่อง จารกรรมระหว่างชาติ เป็นเรื่อง ไฮแจ็คระดับชาติที่ยิ่งใหญ่มากใหญ่ยิ่งใหญ่มากยิ่งใหญ่มาก
ดูเหมือนจะเป็นเรื่องใหญ่มากเลย ค่ะ
นะฮะแล้วก็ เรื่องเกี่ยวกับ เทคโนโลยีการสื่อสารการสงครามอะไรเนี่ยมันจะเปลี่ยนโฉมไปเลยมันจะนะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมหวังก็คือว่า
อืม
ขอให้ คนที่อยู่บนเครื่องบิน200กว่าชีวิต
ค่ะ
มีโอกาสกลับไปหาญาติพี่น้อง
อืมคิดถึงจิตใจของครอบครัว
นะฮะ อย่าเอาเข้าไป ทำให้มันหายสาบสูญเลย
ค่ะ
ซึ่งจริงๆมันก็ทำลำบากนะ
อืม
ผมคิดว่า ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ของการจี้เครื่องบินครั้งนี้เนี่ย ปล่อยชีวิตเหล่านั้นออกมา
ค่ะ
ปล่อยให้เขากลับบ้านเขานะครับและผมคิดว่าเรื่องนี้น่าจะเห็นขึ้นมาชัดเจนภายในอาทิตย์2อาทิตย์ข้างหน้า
อืม ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวเนี่ยที่น่าติดตามมากๆเลยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผลสุดท้ายแล้วจะเจอที่ไหนออกมาอย่างไรนะคะยังไงก็ขอให้ออกมาเป็นในทางที่ดีที่สุดที่เป็นได้ในตอนนี้นะคะ
ครับ
สำหรับเรื่องต่อไปยังเป็นเรื่องราวของข่าวต่างประเทศนะคะที่ไครเมียนะคะมีการจัดการลงประชามติกันนะคะซึ่งเป็นวันนี้เลยว่าจะกลับเข้าไปอยู่กับรัสเซียหรือเปล่านะคะแม้แต่ว่าทางชาติตะวันตกเองหลายๆประเทศก็บอกว่าการลงประชามติในครั้งนี้เป็นการขัดต่อกฎหมาย อืม
คืออย่างนี้ ไครเมียเนี่ยมันเป็นเหมือนกับเกาะใหญ่ๆนะอยู่ในทะเล
ค่ะ
ดำ นะ เป็นติ่งหนึ่งของยูเครน และไครเมียเนี่ยเป็นรัฐอิสระ นะฮะ ไปรวมกับยูเครนซึ่งเป็นประเทศที่มีจังหวัดอยู่24จังหวัด
ค่ะ
ไอ้24จังหวัดนี้ไม่ใช่อิสระนะตัวไอ้ยูเครนเนี่ยไอ้ไครเมียเนี่ยมันเป็น
ค่ะ
ไครเมียเนี่ยมันเป็นอิสระแต่มันไปรวมอยู่เป็นประเทศนั้น
อืม
แล้วยูเครนเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วผมก็พูดถึงว่ามันอยู่ติดกับรัสเซียเลยและทะเลดำเนี่ยเป็นเขตอิทธิพลของรัสเซียกองทัพเรือของรัสเซียอยู่ในนั้นจมเลยเพราะนั่นนี่เป็นปัญหาหนัก
ค่ะ
ไครเมียมีเชื้อชาติคนที่เชื้อชาติถือเชื้อชาติรัสเซียเป็น majority เป็นคนกลุ่มใหญ่
ค่ะ
มีคนมุสลิมอยู่ 12% นะมีเผ่ามุสลิมอยู่ 12% ความขัดแย้งครั้งนี้เนี่ยไครเมียเขาบอกเขาจะลงมติว่าเขาจะไปอยู่กับใคร แต่ว่าถึงลงมติแล้วเนี่ยนะผมเชื่อว่าคนที่อยากจะไปอยู่กับรัสเซียชนะเพราะเขาเป็น majority คือคนกลุ่มใหญ่แต่ปัญหามันไม่ได้จบ
ค่ะ อืม
คนกลุ่มน้อยมันก็จะไม่ยอม นะฮะ ยูเครนเนี่ย เป็นประเทศที่สมัยหนึ่งเนี่ยใกล้ชิดกับรัสเซียมากเป็นเนื้อเดียวกันนะจริงๆเขามีเชื้อชาติมีวัฒนธรรมมีระบบเศรษฐกิจมีอะไรพัวพันกันแยกไม่ออกเขาพูดภาษารัสเซียทั้ง เกือบทั้งประเทศเขาพูดกันได้นะ
ค่ะ
ยูเครนเป็นที่ตั้งของ คุณจำเชอร์โนบิลได้ไหม
อืม
โรงงานปฏิกรณ์ปรมาณูซึ่งมันเคยระเบิดและเสียหาย
ค่ะ
ในยูเครนเนี่ยมัน พวก อาวุธยุทโธปกรณ์ที่เกี่ยวกับเรื่องปรมาณูความรู้เรื่องปรมาณูมันเต็มไปหมดเพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียมาก่อนนะฮะของสหภาพโซเวียตนะฮะ เรื่องนี้เนี่ยมันมีความเกี่ยวพันของประเทศตะวันตก EU ก็เข้าไปพยายามที่จะ สนับสนุนยูเครนให้เข้ามาอยู่ทางนี้รัสเซียไม่ยอมแน่นอนเพราะว่าไปจ่อปากประตูบ้านเขาอะเพราะนั้นมันเป็นการถือข้างของมหาอำนาจซึ่งมันเป็นเรื่องที่จบลำบาก
อืม
แต่ผมก็เชื่อว่า เวลายักษ์มันจะ ลบกันเนี่ยมันไม่ลบจริงอ่ะมันไม่กล้าเพราะลบกันเนี่ยมันแหลกทั้งคู่
ค่ะ อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะใช้สงครามตัวแทนในที่สุดทางออกของยูเครน
ค่ะ
อาจจะเร็วและง่ายกว่าเรามั้ง นะฮะง่ายกว่าประเทศไทยมั้ง
เมื่อมาเทียบกับประเทศไทยแล้วนะคะ อืม
ของเขาเนี่ยมันอย่างว่ามันมีเรื่องของ ผลประโยชน์แล้วมันก็ประนีประนอมกันผมว่าก็ไม่คือถ้าลบกันตูมเนี่ยนะรัสเซียยึดภายในวันเดียวจบเลย
ค่ะ
ยูเครนเนี่ยยึดได้แล้วผมถามว่าสหรัฐอเมริกาหรือ EU เนี่ยจะยื่นมือเข้าไปรบกับเขาไหม
อืม
ผมไม่เชื่อ
ค่ะ
เป็นไปไม่ได้ขณะนี้สหรัฐอเมริกาเนี่ย กล้ามใหญ่อาวุธเยอะเลยแต่กระเป๋าตังค์ไม่ค่อยมีนะ
ค่ะ
แล้วอย่าง EU นี่ก็เอียงกระเทเล่เพราะต้องไปเยอรมันต้องไปอุ้มคนโน้นอุ้มคนนี้อุ้มมันจะล่มอ่ะนะมันเป็นรวมกันประเทศเศรษฐกิจเห็นไหมบางคนอยากจะรวมบางคนอยากจะแยก
อืม
เดี๋ยวก็รวมเดี๋ยวก็แยกปัญหาไม่มีทางจบสิ้น
ค่ะก็เป็นเรื่องราวของข่าวต่างประเทศนะก็ต้องดูกันต่อไปว่าทางออกจะเป็นอย่างไรเนี่ยผลที่ตามมาจะเป็นอย่างไรกลับมาที่ข่าวในประเทศกันบ้างนะเรียกได้ว่าเป็นข่าวสะเทือนขวัญสะเทือนใจสำหรับใครหลายๆคนในรอบสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยหลังจากที่มีเหตุฆ่ากันตายในบ้านพักที่จังหวัดปทุมธานีเนี่ยโดยว่ามีผู้เสียชีวิต3คนเป็นพ่อแม่แล้วก็ลูกชายซึ่งตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าลูกชายคนเล็กเป็นคนยิงพ่อแม่เสียชีวิตแต่สุดท้ายนะคะตัวพี่ชายเองก็มารับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุทั้งหมดเองเนี่ยเพราะว่าเหตุจูงใจก็คือไม่ซื้อรถให้ตามสัญญาถูกพ่อแม่ต่อว่านะก็เลยก่อเหตุเหล่านี้ขึ้นซึ่งเชื่อว่าหลายคนรับฟังข่าวนี้ไปแล้วจะรู้สึกแบบ
ผม
สะเทือนใจนะ
จริงๆผมไม่ค่อยอยากพูดถึงข่าวนี้นะ
อืม
เพราะจริงๆมัน ไม่อยากจะให้มันกลายไปเป็น ลัทธิเอาอย่าง
ค่ะ
นะเพราะสังคมไทยในขณะนี้ทางด้านการข่าวของเราเสนอข่าวที่มีความรุนแรงประจำเยอะแยะแล้วก็เอามาใส่สีตีไข่จนกระทั่งคนในสังคมมองข่าวเหล่านี้เป็นของธรรมดาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน
อืม ค่ะ
นะแล้วสังคมก็นั่นลงแต่ว่าโอเคเมื่อคุณถามมาเนี่ยผมจะมองอย่างนี้แล้วกัน อันนี้เป็นภาพสะท้อนของความตกต่ำทางจริยธรรมคุณธรรม สำนึก ของสังคม
ค่ะ
ผม คือเหตุผลที่เด็กบอกว่าโอเคไม่ซื้อรถโอ้โหถึงอย่างนี้
อืม
แต่ผมเองเนี่ยนะความตกต่ำของสังคมโดยรวมเนี่ย ผมไม่โทษเด็กเท่าไหร่นะ ผมโทษสภาพแวดล้อม นะระหว่าง ผมเชื่อว่าคนเราเนี่ยไม่ได้เกิดมานะและมีความชั่วโดยสันดานทั้งหมด
ค่ะ
โดยสายเลือดโดยอะไร ผมไม่ค่อยเชื่อ ผมเชื่อสภาพแวดล้อมมากสภาพแวดล้อมเนี่ยเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง
ค่ะ
ผมยกตัวอย่างเช่น วันนี้คุณอยู่ในเมืองไทยนะ คุณก็ขับรถอย่างเงี้ย ไฟส้มไฟแดงหรือจะจอดแต่คุณก็อย่างเงี้ย คุณบินข้ามไปอยู่ในประเทศที่สภาพแวดล้อมทางจราจรเขาไม่เป็นอย่างนี้คุณกลายเป็นคนดีทันที อันนี้เป็นความจริง
อืม ค่ะ
สภาพอื่นๆก็เหมือนกัน ถ้าเรารับเอาวัฒนธรรมหรือสิ่งกระตุ้นเราต่างๆเข้ามาในสังคมของเราโดยไม่มีการกลั่นกรองหรือตรวจสอบ
ค่ะ
นะฮะ เดี๋ยวนี้สื่อนะที่เด็กๆมันดูกันเนี่ยคุณรู้ว่ามันรุนแรงขนาดไหน
อืม
สื่อความรุนแรงรุนแรงมากสื่อที่เกี่ยวกับลามกอนาจารมันลามกอนาจารมาก
ค่ะ
เด็กมันไม่มีภูมิอ่ะ เด็กนี่นะยิ่งวัยรุ่นนี่อารมณ์ร้อนนี่นะเด็กนี่มันไม่มีภูมิคุ้มกันอ่ะ
อืม
มันแยกไม่ได้
ค่ะ
ผู้ใหญ่เองนะดูเข้าก็ยังไปเลยนะ
อืม
เพราะเราปิดกั้นไม่ได้สังคม
ค่ะ
โลกเจริญขึ้นแล้วไอ้อย่างนี้มันเข้ามาอย่างนี้นะเด็กตัดสินใจอย่างนี้นะ ผมว่ากระทรวง อะไรมนุษย์ <laughs> กระทรวงศึกษานะ
ค่ะ
กระทรวงที่เกี่ยวกับศาสนา
อืม
จะต้องทำงานหนักมาก ขณะนี้ ศาสนามันตั้งรับเขาแทนที่จะลุกก็ไปตั้งรับเพื่อตัวเองตัวเองก็ต้องเอียงกระเทเล่ไม่ไหว
ค่ะ เหมือนพอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นเนี่ยเรียกว่าหลายๆฝ่ายที่เกี่ยวข้องก็น่าจะกระตือรือร้นที่จะมาจัดการกับปัญหาเหล่านี้
คือเราไม่จริงๆพูดจริงๆนะเมืองไทยนะ ที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ค่อยได้ทำเรื่องมนุษย์เท่าไหร่นะ
ค่ะ
เราทำเรื่องวัตถุ
อืม
เราจะจัดซื้อจัดจ้างยันเลยแต่เราไม่ได้ทำในสิ่งที่ มีราคาหรือมีคุณค่าที่สุดของสังคมนั่นคือคน เราไม่ได้ทำเพราะการทำกับคนเนี่ยมันใช้เวลาเยอะ20
ค่ะ อืม
ปีนะคุณถึงจะสร้างได้อย่างคุณไปย้อนไปดูสิงคโปร์ไปดูที่ไหนที่ไหนเขาใช้เวลาเท่าไหร่ในการที่จะสร้างสังคมที่แข็งแกร่งขึ้นมา โดยมีคนเป็นพื้นฐาน เขาไม่ได้สร้างถนนไม่ได้สร้างรถไฟไม่ได้สร้างนะฮะเขาสร้างเหมือนกันแต่ว่าเขาให้ความสำคัญกับคน
ค่ะ
ของเราไม่ใช่ของเราปล่อยตามยถากรรมเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันสะท้อนออกมานี่นะ
อืม
ควรจะเอามาเป็นบทเรียนและหันกลับไปเน้นเรื่องคนเรื่องจริยธรรมเรื่องศาสนาเรื่องคุณธรรม ศาสนาอะไรก็สอนเป็นคนดีทั้งนั้นน่ะแต่คุณให้ความสำคัญกับมันจริงมากขนาดไหน
ค่ะ อืมก็เรียกได้ว่าถึงเวลาแล้วนะคะที่สังคมจะต้องให้ความสำคัญในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมนะเพื่อปลูกฝังเด็กๆนะเพื่อจะโตมาจะได้ไม่เกิดปัญหาแบบนี้อย่างที่เป็นบทเรียนอย่างที่ว่านะคะสำหรับ Weekly Round Up นะคะยังมีประเด็นข่าวที่น่าติดตามในอีกหลากหลายประเด็นเลยสำหรับช่วงนี้พักสักครู่ก่อนค่ะ